สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับซันนี่จาก อาร์ ดี ดี Car Center นะครับลูกค้า วันนี้ผมพามาดูนะครับรถยนต์หมดสัญญาเช่าเข้ามาอีกแล้วนะครับผมเป็นเจ้าตัว Toyota Hilux Revo นะครับ สองจุดสี่ เป็นตัวแคปนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับลูกค้าปี สองพันสิบแปด นะครับรถเพิ่งมาเลยครับลูกค้า ใครที่กำลังรอตัวแคปออโต้นะครับนี่มาแล้วครับลูกค้า นะครับรถสวยกริบเลย นะครับให้ดูตั้งแต่ห้องเครื่องไปเหมือนเดิมนะครับ นะครับ คานหน้าเดิมๆครับลูกค้า ครับ เพจ สวยนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับ ฝาหน้าเดิมนะครับผม รถโอเคเลยครับน็อตไม่ขยับนะครับลูกค้าข้างหน้า ให้ดูรอบๆคันนี้นะครับผมรถเพิ่งมานะครับลูกค้า ให้ดูเลยนะครับนี่เป็นตัวแคปเปิดได้นะครับลูกค้าแล้วก็จะมีหลังคาโครงเหล็กนะครับเป็นเสมอเก๋งแบบนี้ติดมาเลยนะครับลูกค้าลูกค้าได้ไปก็จะเป็นได้แบบนี้ไปเลยนะครับผม เราไม่ได้ถอดออกนะครับ นะครับนี่ให้ดูภายในนิดนึงนะครับลูกค้า รถเดิมครับลูกค้าผมดูรถเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ หน้าหลังเดิมๆนะครับประตูซ้ายประตูขวาเดิมๆครับ นี่ครับตัว E นะครับลูกค้า นะครับนี่ดูเลยนะครับ ดูเลขไมล์กันหน่อยครับลูกค้า เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับ ค่อนข้างสวยครับลูกค้า ไม่น่าเกลียดนะครับสวยเลยอะ มาเลยครับลูกค้าใครที่กำลังรอนะครับมาจับจองเลยนะครับต้องรีบหน่อยนะครับด่วนเลยนะครับลูกค้าเพราะว่ารถคันนี้บอกเลยว่าลูกค้ารอกันเยอะมากนะครับออโต้แคปนะครับให้ให้สิทธิ์คนที่ เอ่อพร้อมจองเลยนะครับพร้อมซื้อนะครับเราต้องให้สิทธิ์เขาก่อนนะครับผม เราไม่ได้ขายซีซัวนะครับ ก็ผมดูรถแล้วนะครับลูกค้ารถสวยนะครับ ราคานะครับเราเปิดจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับกับเจ้าตัว Toyota Hilux Revo Smart Cab Gear Auto สองพันสิบแปด คันนี้นะครับผม สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับลูกค้า มาเลยครับพร้อมก่อนมาก่อนเลยครับลูกค้า ก็ใครที่กำลังสนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับ หรือว่าโทรหาผมได้โดยตรงเลยนะครับลูกค้า นะครับ โอเคครับลูกค้า ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ